มาเด้อจ้า ไผจะกินข้าวนำยายไหม วันนี้ยายไหมจะกินข้าวกับซุปบักเขียปิ้งปลาหัวขาดพะนะ ลวกผักขมยอดผักไส้ ผักกระถินแก่พะนะ มาเด้อแซ่บแซ่บ แซ่บแซ่บพะนะซุปบักเขีย มาเด้อผู้ใดกินข้าวนำยายไหม <laughs> ซุปบักเขียวันนะมาแม่ตาเบิด กินข้าวกับซุปบักเขีย <laughs> ตาเบิดว่าหือซุปบักเขียว่าซ่าน อ่า บ่ไปหาเงินก็กินข้าวกับซุปบักเขียนี่ตัว ดีตัวมีบักเขียซุปไหม อืม เงินบ่ไปหา เลี้ยงงัวกับควายซื่อ สิได้กินลาบงัวหรือกินซุปบักเขียนี่แหละ ซุปบักเขียซุปบักเขียแซ่บแซ่บ ลวกผักขม ปะปองพุ่นนี่ลวกผักขมใหญ่พุ่นเด้ อืม ยอดผักไส้สดสดพุ่นนี่มากินกับเด้อบังแน่ อืม ผักนั่งเลิศพร้อม บักถินแก่พร้อมพุ่นตัว เอาซ้ำได้อีก อืม มาเด้อ ซุปบักเขียซุปบักเขีย ข้าวเหนียวฮ้อนๆ